สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะก็มาพบกับเซลแคทนะคะเซลแคทขายรถบรรทุก isuzu คิงยนต์ค่ะ วันนี้นะคะเซลแคทก็อยู่กับพี่ใหญ่ของเราเลยนะคะ ก็จะเป็นเจ้าตัวหัวลาก GXZ 360 แรงม้านะคะ ใหญ่ที่สุดในรุ่นแล้วจ้า มาพร้อมกับหน้าหล่อๆเลย มาดูสเปคตัวถังสเปคเครื่องยนต์กันนะคะสำหรับเครื่องยนต์ตัวนี้นะคะ ก็จะเป็นเครื่องยนต์ 6 สูบค่ะ ความจุกระบอกสูบอยู่ที่ 9,839 ซีซี ให้กำลังแรงม้าสูงสุดอยู่ที่ 360 แรงม้า แล้วก็มีแรงบิดสูงสุดอยู่ที่ 1,422 นิวตันเมตร ที่ 1,400 รอบต่อนาทีนะคะ เรียกได้ว่าแรงฉุดลากนี้มาเต็มค่ะ ไม่ว่าจะเป็นงานหนักงานเบา ขึ้นเขาลงห้วย สมบุกสมบันแค่ไหนนะคะ พี่ใหญ่ของเราคันนี้เอาอยู่แน่นอนนะ ค่ะก็นี่ก็จะเป็นหน้าหล่อๆนะคะ ก็ตกแต่งมาพอดิบพอดีนะคะ ไม่ได้เยอะมากแล้วก็ไม่ได้น้อยเกินไปนะคะกำลังหล่อเลยนะคะสำหรับคันนี้ค่ะ วันนี้ก็มีลูกน้อยห้อยตามนะคะ เป็นแบบไหนนะ ก็จะเป็นเซมิดัมนะคะ เซมิดัมนะคะ ก็จะเป็นกระบะแผงข้างอลูมิเนียมทำสีแบบหวานมากนะคะ มาในธีมแบบพาสเทลนะคะ สีเขียวมิ้นท์นั่นเองนะคะ ก็ดูหวานไปอีกค่ะ นี่นะคะ แล้วก็ส่วนตัวสเปคของกระบะนะคะ ความยาวของกระบะตัวนี้ก็จะอยู่ที่ 7.2 เมตรนะคะ แล้วก็ความกว้างนะคะก็จะอยู่ที่ 2.5 เมตรเนาะ แล้วก็กระบะความสูงของกระบะก็จะอยู่ที่ 1.4 เมตรนั่นเองค่ะ น้ำหนักบรรทุกสินค้าของพี่ใหญ่ GXZ 360 คันนี้นะคะ ก็สามารถรับน้ำหนักได้สูงสุดถึง 50 ตันเลยทีเดียว ก็จะเป็นน้ำหนักทั้งตัวรถและก็สินค้านะคะ แล้วก็ท่านไหนนะคะที่สนใจนะคะอยากได้หัวลากนะคะ GXZ 360 แรงม้าพร้อมเซมิดัม เหมือนคันนี้นะคะหล่อๆสวยๆนะคะจัดให้ตามใจลูกค้าเลยค่ะก็สามารถเข้ามาพูดคุยกันได้นะคะ ที่โชว์รูมนะคะ isuzu King ยนต์สาขาบุรีรัมย์นอกเมืองนะคะ หรือว่าจะโทรเข้ามาสอบถามเซลแคทได้เลยนะคะไม่ว่าจะได้ทั้งโทรหรือว่าจะแอดไลน์มาก็ได้นะคะเบอร์ที่ขึ้นด้านล่างนี้เลยนะคะก็จะเป็นเบอร์ 0947966961 นะคะ เซลแคทนะคะก็ยินดีให้รายละเอียดรถบรรทุก isuzu ทุกรุ่นนะคะต่อตัวถังทุกรูปแบบเลยสามารถสอบถามแล้วก็ปรึกษาได้เลยนะคะ แล้วก็ขอฝากนะคะกดติดตามนะคะกดไลค์ให้กับเซลแคทด้วยนะคะ สำหรับวันนี้นะคะเซลแคทก็ขอตัวลากันไปก่อนนะคะเจอกันนะคะคลิปหน้านะคะก็จะนำรถสวยๆมาให้คุณลูกค้าได้ชมอีกแน่นอนค่ะสำหรับวันนี้ก็ขอตัวลากันไปก่อนสวัสดีค่ะ